First Reaction หลังดูดีว่าราวี ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะไปดูเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้คาดหวังกับหนังเรื่องนี้เท่าไหร่ครับ ตัวอย่างที่ขายออกมามันก็ดูเป็นหนังตลกทั่วไปเหมือนแบบตอนดู Tussy and the Fake อะที่มันจะมีมุกซ้ำซามุกตลกที่มันเป็น dirty joke เยอะๆอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าอ่ะเราดูแบบปล่อยจอยแค่เอาบันเทิงก็พอ แต่ว่าพอดูจริงๆแล้วเนี่ยหนังมันมีอะไรมากกว่าตัวอย่างค่อนข้างเยอะครับ เป็นหนังที่ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆในปีนี้เลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีแบรนด์อย่าง GDH ติดอยู่แต่ว่าหนัง GDH ใช่ว่าทุกเรื่องมันจะโดนเส้นไง แต่เรื่องนี้มันโดนเส้นมากๆครับ อ่ะพูดในเรื่องของความตลกก่อนแล้วกัน ผมรู้สึกว่าความตลกของดีว่าราวีเนี่ยมันเป็นตลกที่ทั้งทันสมัยแล้วก็มีความ nostalgia อยู่ในนั้น คือมันจะมีทั้งตลกพื้นฐานที่คนดูจะฮากับมันได้อย่างตลกแบบ slapstick ตลกที่ตัวละครมันเล่นกับสถานการณ์ รวมไปถึงการล้อเกี่ยวกับ pop culture ในยุค เก้าสิบ แล้วก็ต้น สองพัน นะครับ มันจะมีการล้อกับบุคคลที่เคยมีชื่อเสียงในอดีต เรื่องของกระแสเพลงในอดีต pop culture ของไทยหลาย ๆ อย่างที่ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรบ้างเนี่ยก็ต้องไปดูแต่ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยมันโดนเส้นมากครับ แล้วก็ทำผมเนี่ยขำแบบหลายรอบมากๆ แล้วก็หนังเนี่ยมันมีความกาวที่แบบโคตรกาวนะครับ ถ้าใครคิดว่าตัวอย่างมันกาวแล้วหนังจริงแม่งแบบหืมหลายกระป๋องมาก แต่ว่าความกาวตรงนี้นะครับมันดันไปสอดรับกับสิ่งที่หนังต้องการเล่าครับ มันกลายเป็นว่าไอ้ความกาวตรงนี้เนี่ยมันไปช่วยเสริมประเด็นที่หนังต้องการสื่อให้หนักแน่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งแบบว้าวแม่งเซอร์ไพรส์มากนะฮะ และก็อีกสิ่งที่ดีงามมากๆ และก็ไม่ชมไม่ได้เลยคือเคมีของนักแสดงทุกคนครับ ทั้งนางเอกนะครับ แล้วก็แก๊งตาคลี ทุกคนเนี่ยมีการรับส่งมุกที่ดีมากๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเออมัน joy กับการดูพวกเขาเล่นด้วยกันนะฮะ นอกจากทางด้านของ comedy ด้านของความบันเทิงแล้ว เนื้อเรื่องของตัวหนังหรือว่าบทหนังเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ธรรมดานะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วถ้าคุณมองทะลุความบันเทิงของมันเข้าไปในแก่นหรือว่าประเด็นที่มันต้องการสื่อ มันก็น่าสนใจครับ ประเด็นที่หนังต้องการเล่าเนี่ยมันมีการพูดถึงเรื่องของมนุษย์เรื่องของชื่อเสียง เรื่องของชีวิตนะครับ มันมีความเป็นหนังดราม่าค่อนข้างสูง แต่ว่ามันถูกซ่อนเอาไว้ด้วย layer ของความตลกนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าประเด็นดราม่าของหนัง GDH เรื่องนี้ค่อนข้างเป็นประเด็นที่สากล และก็น่าสนใจมากๆครับ ถึงแม้ว่าประเด็นเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่สดใหม่เว้ย แต่ว่าผมเนี่ยก็รู้สึกว่าหนังอย่างดีว่าราวีเนี่ยมีวิธีการเล่าดราม่าในแบบที่เป็นตัวเองและก็น่าสนใจครับ และบอกเลยว่าสำหรับผมผมชอบประเด็นในหนังเรื่องนี้มากๆนะครับ ถ้าให้เทียบกับหนังเรื่องก่อนของผู้กำกับอย่าง Diary Tussy and the Fake เรื่องนี้ดีกว่ามากๆในหลายแง่นะครับ โอเค ตัวหนังเนี่ยอาจจะยังมีความหยาบคายในบางจุด มีมุกที่เป็น dirty joke อยู่บ้าง แต่ว่าน้อยมากๆครับ ถ้าเทียบกับตุ๊ดซี่เนี่ยในหนังเรื่องนี้แทบไม่มีมุกบูลลี่เลย มันจะมีแค่มุกที่มันล้อตัวเองอะแล้วก็มุกสกปรกแบบน้อยมากๆ ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นมุกที่ค่อนข้างสร้างสรรค์นะครับ เล่นกับสถานการณ์เล่นกับ pop culture และก็สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีกว่า Diary Tussy and the Fake มากๆเนี่ยคือประเด็นของเรื่องครับดีว่าราวีเนี่ยเป็นหนังที่แข็งแรงด้วยเรื่องราวแข็งแรงด้วยประเด็นที่มันอยากจะเล่า ซึ่งมันทำให้หนังเรื่องนี้ มันเป็นหนังตลกไทยที่แบบผมเซอร์ไพรส์ที่สุดในปีนี้แล้วมั้ง คือแบบไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ไง แต่แม่งแบบเออแม่งโคตรดีอ่ะ และก็อีกจุดหนึ่งครับที่ลืมพูดไปคือผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันมีความเป็นหนัง musical ค่อนข้างสูง มันจะไม่ได้ musical แบบมาเดินร้องเพลงเหมือนพวก La La Land มันจะ feel เหมือนแบบดู Pitch Perfect อ่ะที่มันจะมีซีนคอนเสิร์ตอะไรแบบเนี้ยซึ่งทุกซีนเพลงครับบอกเลยว่าทำดีมาก แล้วเพลงดีทุกเพลงครับ แต่ว่าจริงๆในภาพรวมเนี่ยหนังมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับผมผมรู้สึกว่าหลายๆจุดเนี่ยมันสามารถไปสุดได้มากกว่านี้โดยเฉพาะดราม่าผมเนี่ยเสียน้ำตาให้กับหนังเรื่องนี้นะแต่ว่าผมอยากร้องไห้มากกว่านี้แต่ถามว่าที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันแย่ไหมก็ไม่ครับผมรู้สึกว่าดีว่าราวีเนี่ยเป็นหนังที่มันรู้ว่ามันอยากเป็นอะไรแล้วมันก็เป็นสิ่งนั้นอย่างสุดทางมันเป็นหนังที่ดีด้วยตัวมันเองครับถึงแม้ว่าในภาพรวมสำหรับผมในส่วนตัวผมเองเนี่ยมันจะไม่ใช่หนังที่แบบเฮ้ยสิบเต็มสิบสมบูรณ์แบบมากแต่ว่าผม enjoy กับทุกช่วงของหนังครับมันเป็นหนังสองชั่วโมงนิดๆที่ผมว่ามันไม่มีช่วงน่าเบื่อเลยครับมันมีมุกตลกที่ดีดูแล้วขำก๊ากและในขณะเดียวกันครับก็มีดราม่าที่ดีมีหัวใจมากๆเช่นกันครับถ้าใครสนใจนะครับดีว่าราวีฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ